မအတောင်ယူပြီးတော့ပန်းကိုကြောက်စားမှာမင်းပါကြောက်စားတယ်မင်းပါ။ကျွန်တော်တို့ပေါ်တာဆုံးလို့ထုတ်ပါလေ။ဝေဒါဆုံးမရှိရဇာတဘမှာရှိတဲ့ချိတ်ချနေကမကြောက်စားပါ။ဘုဆင်းတက်ကြပါရ။အသာပါနေလေ။တို့တို့တို့ထရင်တက်ကြည့်ပါရ။ကျွန်တော်မစွင့်တော့ဘူး။ การพูดเลยแบนี้แบบนี้แบบไปใช่หมไเนี่ยก็คุยไปหูภาษาคุยไม่คุยด้วยแต่รอันนู้นองนีใช่ไหมถ้าเรเห็นนุ่มๆอยางอันนู้นก็ตื่นขึ้นมาด้วยคือเรื่องที่สำคัญกว่าอย่างนี้ที่เราต้องพยายามพยายามทำให้ไปเนี่ยรายละเอียดที่มันต้องอย่าลืมว่าถ้าเราเราลืมไปเนี่ยคนเราอย่างบางอย่างก็มีรับเหรออ่าคนเดียวสินะคือชุดนี้ละใช่จ้ะ เอ้ก็เส้นเน้นงรลอเอ็มก็เป็นยาตีกีตีีตางจรลอรู้คสดูลายยดีารุม้ยเปนยาีันู้ละหันยุรบเลยตีกด้เอเอ็เนี่ยเส้นเสู้้สเอว่าชาเลยตอนจงก็สย่งสุดปลกยงไปดูไปคลิกไปดูไปจ้ะรับไาดูรัาอนุกุปัลห้ยเยจีจาวใจยัดียอจีดูเส้ใจขิางห้หรืองส้นใจคุยเสนใจสุดลย 这里是雅虎，雅虎那边要背着半人背，这里是半人背。呃，拍人影是相当困难的，有的时候还不方便，有时紧张，我担心要去冲海呀，现在这里能冲海啊，冲上马路，再爬爬海啊。